Creat ภาพอาหารด้วย imagefx สวัสดีครับ วันนี้ก็มี AI ที่ใช้ในการสร้างภาพในครัวนะครับ ก็ประเภทอาหารต่างๆนะครับ เราใช้ AI จาก imagefx นะครับ สร้างภาพอาหาร ก็เป็นภาพอาหารที่สามารถเอาไปใช้ในเมนูอาหารนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปถ่ายภาพนะครับ สร้างได้ง่ายๆนะครับ มีวิธีการทำอย่างไร พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปเว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์ว่า image นะครับ imagefx นะครับ imagefx นะครับ แล้วก็ enter เข้าไปนะครับ เข้ามาก็จะเห็นเป็นรูปนี้นะครับ เหมือนกับอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ imagefx AI Test Kitchen นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปครับ เข้ามาในนี้นะครับ ตอนแรกที่เราเข้ามาเราก็จะต้องลงทะเบียนนะครับ เราลงทะเบียนด้วย Gmail ก็ได้นะครับ ก็จะมีให้เราลงทะเบียนนะครับ ด้วย Gmail ของเรานะครับ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วครับ ตรงนี้ครับก็คือเราจะพิมพ์พร้อมคำสั่งลงไปนะครับ ถ้าเราไม่ถนัดนะครับภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ใช้ Google Translate นะครับ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดนะครับ เป็นรูปแบบรูปภาพนะครับ Minimal นะครับ Handmade อะไรพวกนี้ครับ ผมก็จะขออนุญาตไม่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เราไปเอา Google Translate นะครับ ผมได้ร่างข้อความ Google Translate นะครับ จากภาษาไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ครับ ภาษาไทยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเส้นเล็กในชามกระเบื้องใบใหญ่สีขาวมีตะเกียบและช้อนวางบนชาม แสงเงาพอประมาณนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษฝั่งนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ เราก็มาที่คัดลอกตรงนี้นะครับ คัดลอกครับ จากนั้นครับเราก็นำมาวางลงตรงนี้นะครับ คลิกแล้วก็คลิกขวานะครับ วางนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นพร้อมภาษาอังกฤษเข้ามาแล้วครับ จากนั้นเราก็คลิก Creat ตรงนี้ครับ Create imagefx นะครับ ก็กำลัง generate ให้เรานะครับ นี่ครับเป็นภาพก๋วยเตี๋ยวออกมาแล้วครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าจะนี่เป็นมุมบนนะครับ นี่ลูกชิ้นเยอะเลยนะถ้าเราจะใช้ภาพใดนะครับ เราก็คลิกตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลด แบบนี้ก็สวย อยากจะได้ก็คลิกนะครับ แบบนี้คลิกนะครับ ดาวน์โหลดเลยนะครับ แบบนี้คลิกดาวน์โหลดไปเลยครับ ทีนี้ครับ ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะปรับนะครับ ปรับได้นะครับ ตรงนี้เราจะเอาเป็น Slender ลองดูนะครับ น้ำตก pork noodle ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเราจะเปลี่ยนเป็นต้มยำมาเป็นต้มยำลองดูครับ ต้มยำ โอเคครับ Creat ครับ ก็จะเป็น Slender ต้มยำ อันนี้ช้อนนะครับ spoon เปลี่ยนช้อนก็ได้นะครับ chopstick อ่านี่ครับ ได้แล้ว เป็นต้มยำครับอ่าต้มยำกุ้งเราปรับเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราพอใจก็ดาวน์โหลดครับ ตรงนี้ก็ถ้าพอใจภาพนี้ครับก็ดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับ นี่คือ วิธีการ Creat นะครับ Creat ภาพอาหารด้วย imagefx นะครับ ภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อยากจะได้อาหารนะครับแบบใดนะครับ อยากได้ภาพอาหารแบบใดก็ใช้คำสั่ง prompt นะครับ ให้ imagefx Creat ให้นะครับ ง่ายนิดเดียวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และกดไลค์กดแชร์ ช่องแห่งการเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ กับครูอุดรสอนOnline สวัสดีครับ